คุณดูนะ ต้องช่วยต้องช่วย
อ๋อ
เนี่ยไอ้จังหวะที่จะขึ้นทางเท้าว่ะเดี๋ยวคุณดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ยังไง
น่าน่า
อุ้ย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 หัวทิ่มเลยอะ
สงสารเนาะโอ
แล้วยังไงอะจะมีใครเข้ามาช่วยไหมอะ
้ นี่มีมีเห็นไหมเขาลงมาจากมอเตอร์ไซค์วิ่งมาจากบ้านจากร้านไปช่วยอ่ะเนี่ยดูจังหวะอีกทีนึงค่ะเนี่ยก็พยายามจะช่วยเหลือตัวเองเนาะแล้วตรงนั้นมันเหมือนเป็นเนินเนินนิดนึงอ่ะที่เขาจะขึ้นมาที่ฟุตบาทหรือไงเนี่ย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 
อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยโอ้ยดีจังเลย โอ้
หงายหลังอะค่ะ
โอ้โห
โอ้ถนนมันขรุขระ
คือ เรื่องนี้นะ เห็นถึงความมีน้ำใจของคนนะที่เขาไปช่วยแต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแหละไอ้ถนนหนทางเนี่ยทำไมมัน
ค่ะ ขรุขระ
ดูแบบดูไม่ได้เรื่องแบบนี้อ่ะ
เออเขาพยายามแล้วนะคุณปิ๊กแต่เขาก็แบบล้มอ่ะเห็นป่ะเนาะคลิปนี้พอโพสใน
อืม
Facebook โอ้โหคนเขียนข้อความกันเยอะเลยนะคะคอมเมนต์เยอะบอกหัวฟาดด้วยคือหลายคนเป็นห่วงเขาไงว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าคนที่เขาเอาภาพนี้มาลงเขาเขียนข้อความให้ข้อมูลว่าฟุตบาทสำหรับคนพิการแต่คนพิการขึ้นไม่ได้ลุงเจ็บมากเปล่าไม่รู้เฮ้อพิกัดริมถนนสุขุมวิทมาบตาพุธระยองครับเลยโรงเรียนบ้านมาบตาพุธมานิดหนึ่งเนี่ยบางคนเขาก็บอกโว้ยถนนเนี่ยนะเขาบอกเหมือนคุณปิ๊กเลยทุกที่ทุกซอยทุกมุมของประเทศคนทำไม่ใส่ใจเลยเฮ้ยสงสารคนที่เขาลำบากแบบนี้เฮ้ยจริงๆนะวันหนึ่งเอาจริงๆถอนหายใจกี่รอบ
ใช่คือถ้าสมมติว่าเป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยอะก็จะเห็นก่อนถูกไหม
ใช
ก็จะเห็น่ก่อนว่าถนนมันไม่ดีก็พยายามจะชะลอรถหรือว่าเวลาเดินก็ค่อยๆเดินแต่นี่คนพิการเขาอาจจะมองไม่เห็นจริงเมื่อกี้เห็นไหมเขาอาจจะเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วก็อาจจะทำยังไงกับมันดีก็ใช้แบบเหมือนถอยหลังไปแล้วกันถอยหลังพยายามจะขึ้นไปให้ได้แต่ขึ้นไม่ได้ไงดูสิ
อืม ค่ะ อื
หัวทิ่มแบบนี้เลยน่าสงสารนะเนี่ยดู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 จังหวะเนี้ย
ม ค่ะ
คือเขาคงเห็นว่ามันเป็นเนินแหละแต่คิดว่าน่าจะแบบไปได้อะแต่มันไปไม่ได้ไงคุณผู้ชมนะดูสิ หัวทิ่มอ่ะ เฮ้ย สงสารจับใจ
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะ